สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ แม่เวียงสิ เก็บผักกาดมา ผักกาดที่แม่เวียงปลูกไว้ล่ะ มันสิแก่มันโดนมันกิน บ่ทัน แม่เวียงสิล้างแล้วสิ เฮ็ด ส้มผัก สิคั้นสิดอง เฮ็ดผักดอง เฮ็ดส้มผักอันละ ไปยังไงมายังไง
มาเก็บผู้ชายอีกแล้ว
ล้างผักจะทำผักดอง
หมดดอง
ผักที่ปลูกเอาไว้นั่นแหละ
เอาปลูกเท่าไหร่อะ
โอ้ข้างห้องนะเดินไปดูสิ อ่ะ
นี่แม่เวียงอยู่นี่มันเก็บบ้านแม่เวียงอีกแล้ว
ข้างๆ <laughs>
โอ้ยจะชอบจะเอาเนาะ
มากับใครน่ะ
แล้วก็แม่บัวนั่นไงนะ
แม่บัวเก็บอยู่
เอาเก็บมา เขาขอเขาแล้วเขาเอาเก็บไปเลย
อืมแม่บัวกำลังเก็บอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ทำผักดอง
เอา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 
<laughs> เดินไปดูสิพี่ติ๋ม
ฮะ
เดินไปดูผักข้างๆบ้านนะ เวลาแล้วเก็บผักกาดมาหมด
ทำไมนกเยอะอย่างเงี้ย เขาเพิ่งเห็น
แม่บัวกับ พี่ติ๋ม เข้ามาเก็บพุทราค่ะบ้านข้างๆนั่นแหละ แม่บัว เมื่อนั่นแหละ สิคาน แต่เขาสิพึ่งให้มันเหี่ยวก่อนจังขันแต่ไม่เวียงสิขานพึ่ง ที่ที่เขาพึ่งว่ามันอย่างเราเขาเวลาเขาขยำมันจังสิบ่มุน แต่ไม่เวียงสิขยำเลย ขยำเลย คั่นแล้วก็ได้เอาเนาะทำนี่แหละ นี่ก็สิคั่น เอาเลยที่นี่ เกลือ ช้อนโต๊ะหนึ่ง นี่ก็สิใส่ ใส่น้ำเศร้าข้าว ข้าวเหนียวเฮา ล้างออกก่อน ก็สิล้างออกน้ำหนึ่งก่อน นี่ก็สิไปเอาน้ำน้ำที่เราเอาไว้ถ้ากิน มาเจ้าเขา น้ำที่เราเอาไว้กิน เจ้าค่ะ นี่ครับ ใส่ไว้ ใส่พอดี คุกคิก ใส่น้ำพอดีคุกคิกคุกคิกกับผักนี่แหละ แค่นี้นะคะเก็บไว้ มื้ออื่นก็กินได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็เปรี้ยวพอดีกินผักดองแม่เวียง แค่นี้แหละจบแล้ว เก็บไว้พรุ่งนี้มากินกัน